เอ้ย yo what's up พบกับผม BBQ Gamer อีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึง pokemon ที่ได้รับการ buff มาใน patch ล่าสุดเลยนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นนั่นก็คือ Alolan Ninetales นะครับ หรือว่าจิ้งจอกเก้าหางตัวนี้นะครับ ตัวสีขาวกันเลยนะ ดูดิมีสง่าราศีนะครับผม สวยงามครับ ไม่รู้ว่าเขาเป็นตัวผู้ว่าตัวเมียนะฮะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นตัวผู้มากกว่านะครับ เท่ๆนี้หรือว่าอาจจะเป็นตัวเมียวะ เป็นตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงตัวนี้แล้วกันนะ จิ้งจอกเก้าหางตัวนี้นะครับเป็นตัวที่มี ซี ซี แบบเยอะมากนะครับ ตั้งแต่การโจมตีปกติ passive ติดตัวรวมถึง move ต่างๆของเขานะครับ มีทั้ง slow แล้วก็แช่แข็งศัตรูนะ ตัวนี้ก็ได้ buff มาแล้วนะครับ เรามาเริ่มกันที่การโจมตีปกติดีกว่าครับ การโจมตีปกติครั้งที่สามเนี่ยก็จะเพิ่มความแรงขึ้นนะครับ แล้วก็เมื่อเราโจมตีใส่ศัตรูก็จะลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูลงด้วยนะครับ เป็นระยะเวลาสั้นๆนะก็ passive ติดตัวนี้ครับ Snow Warning นะ มันจะมีคล้ายๆกับหิมะออกมานะครับ แช่แข็งศัตรูในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ จังหวะนั้นนะฮะศัตรูก็จะไม่สามารถทำอะไรหรือว่าเคลื่อนที่ได้เลยนะครับผม ต่อมาครับ move อันบนสุดเลยเนี่ย มันก็จะเป็นการลด movement speed หรือว่าความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูลงนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายด้วยนะ เมื่อเราเลเวลสี่เราสามารถแยกสายได้เป็นสองสายครับ เรามาดูอันแรกเลยครับ Avalanche นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสร้างธารน้ำแข็งไปยังทิศทางที่กำหนดนะ ก็จะสร้าง damage แล้วก็ slow ศัตรูด้วยนะครับ เมื่อมันมีการอัปเกรดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มันจะมีกำแพงน้ำแข็งขึ้นมาด้วยนะครับ สามารถขวางศัตรูให้เดินเข้ามาหรือว่าเดินหนีได้นะครับอันถัดมาก็จะเป็น Dazzling Gem นะครับ อันนี้เมื่อเราใช้ใส่ศัตรูเนี่ย มันจะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูพร้อมทั้งทำให้ศัตรูชะงักไปนิดนึงนะครับ คือมันคล้ายๆกับ mini stun ก็ว่าได้นะครับ เมื่อเราอัปเกรดอีกครั้งเนี่ย มันก็จะเพิ่ม damage ความแรงให้กับเรานะครับ ไว้โจมตีศัตรูนั่นเองนะ ถัดมา move อันที่สองนะครับ ซึ่งมันจะมีติดตัวเรามาตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะครับ เมื่อเราเลเวลถึงเนี่ย มันก็จะสามารถอัพแล้วก็ใช้งานได้นะครับ ว่าเป็น Icy Wind อันแรกเลยนะ คือเมื่อเราใช้เนี่ยมันก็จะผลักศัตรูออกไปนะครับ มันเป็นเหมือนกับพายุเล็กๆนะครับ เมื่อเราใช้ไปก็จะสร้าง damage แล้วก็ลดความเร็วการเคลื่อนที่ของศัตรูลงนะครับ อันถัดมาเลยครับ เมื่อเราเลเวลหกเนี่ยก็จะสามารถแยกสายได้นะครับ move อันนี้ครับ Blizzard เนี่ยเพิ่งได้รับการ buff มาสดๆร้อนๆเลยนะครับคือมันจะเพิ่มความแรงแล้วก็ลด cooldown ของ move นี้ลงด้วยนะครับ move นี้มันก็คล้ายๆกับ move อันแรกที่ผมบอกไปเมื่อกี้ Icy Wind นะครับ ก็จะเป็นการสร้างพายุนะ ผลักศัตรูออกไปแล้วก็ทำให้ศัตรูนะครับเคลื่อนที่ช้าด้วยนะ อันถัดมาก็เป็น Aurora Veil นะครับ อันนี้ก็จะกำหนดพื้นที่เป็นวงกลมนะครับ ในวงกลมเมื่อเราอยู่ในนี้เนี่ย ตัวเราก็จะทำการสร้างความเสียหายเพิ่มเติมกับศัตรูนะครับ และที่สำคัญครับ move อันนี้นะครับ ก็จะทำให้ลดความเสียหายจากศัตรูที่ทำกับเราได้ด้วยนะครับ แต่มีข้อแม้เราต้องอยู่ในขอบเขตของ move อันนี้นะครับ เมื่อเราอัปเกรดอีกครั้งเนี่ยมันก็จะลด damage จาก pokemon ศัตรูลงอีกนิดนึงด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น move ที่เสริม buff ให้กับเรานะครับ ทำให้เราโจมตีศัตรูได้แรงขึ้น แล้วก็ ศัตรูสร้างความเสียหายให้กับเราลดน้อยลงด้วยนะครับและ move สุดท้ายก็จะเป็น Unite Move หรือว่า Ultimate นะครับ มีชื่อว่า Snow Globe นั่นเองนะ Move อันนี้ก็จะทำการสร้างความเสียหายใส่ศัตรูนะครับ เป็นบริเวณกว้างนะครับ เป็นวงรอบๆตัวเรานะ แล้วก็ศัตรูคนไหนเนี่ยที่โดนการแช่แข็งจาก move อื่นๆของเรานะครับ ก็จะสร้าง damage เพิ่มเติมจาก Unite Move อันนี้ด้วยนะครับ และที่สำคัญที่เขาได้ buff มานะครับ ก็จะเพิ่มความแรง เอส พี เอ ที เค ของเขาด้วยนะครับ ทำให้ move ต่างๆเนี่ยมีความแรงมากยิ่งขึ้นมากกว่าเดิมด้วยนะครับ จาก patch ล่าสุดนะ โดยวันนี้ครับผมก็จะเลือกเป็น move อันนี้เลยนะครับ Avalanche แล้วก็อีก move หนึ่งก็จะเป็น Blizzard นะครับ ที่เพิ่งได้ buff มาสดๆร้อนๆนะครับ เราจะจัด ซี ซี ใส่ศัตรูเลยนะครับ ให้ทุกคนได้ดูกันว่าหลังจากอัปเกรดมาแล้วเนี่ยมันน่าเล่นสักแค่ไหนนะครับ มันจะมีความเก่งขึ้นมากหรือเปล่านะแต่ข้อเสียของ Alolan Ninetales เนี่ยมันก็มีอยู่หลักๆเลยก็คือการเคลื่อนที่นะครับช้านะไม่มี move หรือว่า skill ที่สามารถหลบหนีหรือว่าไล่ฆ่าศัตรูได้นะครับต้องอาศัยการเดินหรือว่าวิ่งอย่างเดียวนะคือไล่ตามศัตรูได้ยากแล้วก็หนีศัตรูได้ยากเช่นกันนะครับแต่มันจะเป็นตัวที่สร้าง ซี ซี ให้กับ teamfight เราอย่างมากเลยนะครับส่วน Held Item ที่ผมจะใช้ก็จะจัดไปตามนี้เลยนะครับ Witch Glasses Buddy Barrier แล้วก็ Shell Bell นะครับคือจะเพิ่ม เอส พี เอ ที เค เนี่ยเป็นหลักเลยแล้วก็ลด cooldown และที่สำคัญเมื่อเราใช้ Unite Move เนี่ยนะครับ Buddy Barrier มันก็จะส่งผลให้ตัวเราและก็เพื่อนข้างๆเราเนี่ยได้รับเกราะด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไปลงเล่น rank ให้ทุกคนได้ดูเลยนะครับเข้าเกมแล้วก็จัดกันเลยครับผมเราไปเลนไหนดีครับไปเลนบนตามที่เขาได้แจ้งไว้ดีกว่านะครับโอ้โห Attacker ทั้งสี่ตัวเลยเหรอเฮ้ยแล้วมีกีเดนอีกตัวนึงครับกีเดนนี่เพิ่งโดน nerf ไปสดๆร้อนนะครับ damage ก็เบากว่าเดิมเนี่ยแล้วก็ใช้ move ได้แบบความถี่เนี่ยน้อยกว่าเดิมนะครับเฮ้ยทีมผมจะไหวป่ะเนี่ยมันมี Attacker ทั้งสี่ตัวเลยนะครับตัวที่พิวๆหน่อยก็จะมีแค่เกรนินจาเท่านั้นนะครับเกรนินจาน่าจะฟาร์มนะของเขามีลูคาริโอด้วยครับตัวนี้ก็เป็นตัวแบบป่วนมากๆนะมีทั้งเกราะแล้วก็การโจมตีที่แบบ skill หรือว่า move เนี่ยใช้แบบถี่ๆเลยนะครับโคนยากมากครับบัตทอยหรือว่าตัวเต่าด้วยนะครับ ultimate เนี่ยกวาดหมู่เลยนะครับไปครับแล้วก็เล่นให้เต็มที่นะครับผมไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผลมันจะเป็นอย่างไรนะครับนี่จัดไปครับ ซี ซี รัวๆนะฮะอ่ะจัดไปดีครับแช่แข็งไปดีครับโอ้โหไม่ทันว่ะมันแย่งผมไปแล้วฮะแช่แข็งมันไปดีกระรอกเขาจะไปดังทำแต้มหรือเปล่าครับปวดเพื่อนหน่อยโอ้โหโอ้ยเฮ้ยใจเย็นดิพวกใจเย็นดิพวกโอ้โหโดนนะผมลูคาริโอเนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งนะครับที่แบบโดน nerf ไปรอบหนึ่งแล้วแต่ว่ามันยังเก่งอยู่นะ เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะโกงเลยก็ว่าได้นะครับยืนเลนแบบแข็งมากๆนะฮะ ตายไปแล้วหนึ่งตัว ไม่ <laughs> เป็นไรครับโอ้โหบาถอยโดนครับบาถอยโดนครับ บาถอยโดนครับลูคาดิโอโดนอีกไหมครับนี่ มาเอาพึ่งก่อนดีกว่าพวกเอาพึ่งก่อนดีกว่าครับ มาเลยพวก เอาพึ่งก่อนดีกว่าครับ นี่จัดไปดีครับมาเลยครับอ้าวโดนนะเนี่ยอ้าวโดนนะเนี่ย แช่แข็งแบบนี้เรียบร้อยดีครับ ผลักมันไปก่อนนะครับแล้วก็เราดังไปนะฮะ แช่แข็งมันไปดีครับถอยก่อนนะครับ ถอยไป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  ไปไปไป นี่จัดไปดีครับ รอรอรอห่างๆครับรอห่างๆครับ แช่แข็งไปอีกดีครับซีซีอ่ะ โคตรเยอะนะครับตัวนี้นะ แต่ว่าเสียตรงที่หนีเนี่ยครับ ไม่มีมูฟที่สามารถให้หนีแบบเร็วๆได้เลยนะ เฮ้ยเพื่อนเราไปดังอีกแล้วอ่ะ แช่แข็งไปก่อนครับแล้วก็ถอยครับ ถอยก่อนถอยก่อน ช่วยเพื่อนหน่อยครับ อ่า กระรอกนี่ก็ยังวิ่งเร็วอยู่นะครับ เอากุ้งก่อนเอากุ้งก่อนครับ เฮ้ยแล้วฝั่งเพื่อนฝั่งศัตรูมาว่ะ โอ้ย มา เอาเลือดก่อน โอ้ยไม่ได้เราว่ะ เฮ้ยมันมีตัวมาป่วนป่านะครับ กระรอกเราจัดไปหน่อยครับจัดไปหน่อยครับ เฮ้ย โอ้โหมันหนีได้ว่ะ ไม่มีใครมาคุมเลยเหรอ เพื่อนเราก็น่าจะมาช่วยหน่อยนะครับไม่มีใครมาช่วยกระรอกเลยนะ จัดไปดิจัดไปดิพวก โอ้โห โดน damage แต่ละตัวของมันแรงทั้งนั้นเลยอ่ะ ต้องแบบมีเพื่อนมาคอย support เราสักหน่อยนะครับ เราถึงจะแบบ สู้ได้นะครับ ถอยมาถอยมา เฮ้ยเพื่อนเรามาเล่นแล้วเหรอ เพื่อนเราจะเล่นแล้วเหรอ เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ คอยคอยผลักเขาครับคอยผลักเขา เอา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 หูยมันสามตัวเลยเหรอไม่รอดดิครับ ได้เราหรือเปล่าได้เราครับผม โอเคโรตอมยังได้เราอยู่นะครับเป็นตัวเสริม damage ให้กับทีมเราอยู่นะ อ่ะดังกันดูๆครับ เฮ้ยมันใกล้จะตายกันแล้วอ่ะ กระรอกกระรอกกระรอก มา สีเวียนเข้าไปแล้วครับเข้าไปเสริมทัพแล้วนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ เอาหน่อยเอาหน่อยเอามันหน่อยเอามันหน่อยครับเอามันหน่อยครับ ขังไว้แล้วครับเสร็จดีครับจังหวะนี้นะ มาเอาพึ่งต่อเลยครับ เมื่อกี้ไอตัว skill หายตัวของผมเนี่ยมัน cooldown อยู่นะ ก็เลยหนีไม่ได้นะครับ ตายไป ตายไปสองรอบแล้วนะ เราได้ ultimate มาแล้วครับ ได้อยู่ในมูฟมาแล้วนะครับ ความแข็งแกร่งของเราก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ เฮ้ยเพื่อนเราโดนไล่ว่ะ อุ้ยมันแช่ มาดิมาดิมาดิเฮ้ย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  นกมาว่ะนกมาว่ะ เอาไปดิเอาอยู่ในหมูไปดิครับเอาอยู่ในหมูไปดิครับ โอ้โห มาสองตัวมาสองตัวเหรอ มาเพื่อน เพื่อนไปไหนหมดเอ่ย ลูคาริโอไปข้างล่างแล้วครับ มาครับ แช่แข็งมันดิครับ กระรอกกระรอกจัดมันดิ จัดมันดิครับ ถอยมาถอยมาเถอะ ถอยมาเถอะ มานี่มานี่พวก แช่แข็งมันก่อนครับแช่แข็งมันก่อนครับ ตายนะเนี่ยตายนะเนี่ย มาดิมาดิ โหไม่กล้ามาครับอุ้ย อุ้ยโดนครับโดนครับโอ้ย เพื่อนไปไหนกันหมดเนี่ยไปเวทป่าฝั่งตรงข้ามหมดเลยนะครับ ไปเอาโลตอมมันก่อนได้ไหมอ่ะ เอาโลตอมก่อนดิ มันน่าจะไปเอาโลตอมอยู่อ่ะนั่นไง มันมาเวททีมเราด้วยเหรอ มาเวททีมเราด้วยเหรอ เฮ้ยแบบนี้ไม่โอเคนะ ไม่โอเคนะเว้ยอย่างเนี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนว่ะโดนว่ะ มานี่มานี่เร็ว โหเพื่อนไปไหนกันหมดเนี่ย อย่าบัวไปบุกมากเกินสิครับมาช่วยเราหน่อย คือตัวเราเนี่ยมันต้องพึ่งทีมนะครับถ้าเกิดว่าทีมไม่มาช่วยเนี่ยก็เล่นยากนะฮะ อ่ะไปไปไปจัดการมัน โอเคสวยครับ ตายหมดตายหมด ไปไปไปบุกยาวๆครับ ไปครับเอาเหรอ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  แช่แข็งไปดีครับเรียบร้อยครับ ผลักไปดีครับผลักไปดีครับผลักไปดีครับ ชาร์จก่อนชาร์จก่อน เฮ้ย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  จัดไปดีครับศัตรูยอมแพ้เรียบร้อยครับผม ยับแล้วนะครับโอเคตามที่ผมบอกครับตัวเราเนี่ยต้องเน้นทีมนะครับต้องมีคนคอยคุ้มเราอ่ะคอยคุมเราอย่าให้ศัตรูมาโจมตีได้นะฮะโอ้แต้มสามสิบเอ็ดเองนะครับตายไปสองตัวนะก็จัดไปดีครับเน้น ซี ซี ช่วยทีมนะครับผมดูจากตัวตอนแรกแล้วเนี่ยทีมของผมเป็นรองอยู่นะฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจัดแบบตัวที่มันครบเครื่องมากกว่านะครับสรุปเลยนะครับสำหรับ Alolan Ninetales เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเล่นแบบโซโล่หรือว่าไปเดี่ยวๆเนี่ยครับเล่นค่อนข้างที่จะยากนะครับ damage มันก็ไม่ได้สูงมากมายอะไรกว่าเดิมมากนักนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนร่วมทีมเนี่ยรู้ใจกันกับเราหรือว่าเราเล่นเป็นทีมนะครับตัวนี้แบบมันเป็นตัวป่วนที่ดีมากเลยครับคอยสร้าง ซี ซี ให้กับศัตรูนะครับทำให้เพื่อนของเราโจมตีได้แบบต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมก็ตามนี้เลยครับตามที่เห็นนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมครับกดไลค์และก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วคลิปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่ครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ ครับ